สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง มาอยู่สวนคือเก่าค่ะ ต้นกล้าบังหุ่งพี่น้องเนี่ย มะละกอฮอลแลนด์ ต้นนี้ก็คือมะยงชิดหรือว่าหมากปางบ้านเฮาพี่น้องเลย เตรียมปลูกแล้วแหละพี่น้อง เสียงเพิ่นตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้าแล้วก็สิไถพี่น้องเลย นี่คือต้นน้อยหน่า มะเขียบหนังพี่น้องเลย ยาวเลย ใหญ่เลย พอดีอันกำลังปลูกพี่น้อง เบี้ยบักหุ่งนี่ก็มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่พี่น้องเลย หลายรุ่น เพาะกล้าไปเรื่อยๆ อันนี้ไทเฮือนเพิ่นเพาะเอง Yaisom บ่ได้เพาะพี่น้องเลย รุ่นนึงก็โดนแดดฮ้อนเผาเนาะ เพิ่นหว่านใส่อันกระถางก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็จังจิ้มต้นน้อยๆ มันนี่ไปบ่งใส่ถุงอีกทีนึงมันจังรอดพี่น้องเอ้ย ชัวร์เลยอันนี้ นี่ก็ต้นหมากม่วงพี่น้อง เพิ่นกล้าเพิ่นว่าสิลองอัน เขาเอิ้นหยังว่าเสียบยอดบ่ นี่ เพิ่นสิทดลองเบิ่งพี่น้อง ต้นมะม่วงรวมมิตร เบี้ยมัน หรือว่าต้นกล้ามะละกอฮอลแลนด์ค่ะ นี่ก็คือหมากปางพี่น้อง เบี้ยมันเกิดเลย เพาะเมล็ดเองพี่น้องเลย เพาะเม็ดเองนะ ฮอลแลนด์นี่ก็ได้ นี่ก็ต้นพริก Yaisom โอเค โดนฝนตกหามเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ใช้ซอหมูมาเป็นประโยชน์ เอาต้นกล้ามาปักไว้พี่น้องเอ้ย เตรียมปลูก เตรียมปลูก เก็บเห็ด เก็บเห็ด แล้วจังปาดมันตีน มันบ่ได้มีดมาพี่น้อง นี่ลูกน้อยมัน เก็บเลย อยู่ในสวน แตกเบิด เก็บเลย เก็บเลย นี่บ่แม่น เห็ดดาวนี่ เห็ดดาว เห็ดค่อนทัง ภาษาบ้านก็ได้ ไก่มา <laughs> ย่างเหยียบพี่น้อง อื่นเก็บเห็ดดินเห็ดปวก Yaisom เก็บเห็ดคอนทังอยู่สวนนี่ หลังจากเก็บเห็ดแล้วก็มาปลูกเผือกพี่น้อง ปลูกเผือก อันนี้ปลูกกันในหลุมพี่น้อง หลุมที่จูดตอนะ เอาขี้แกบมาจูดตอ ตามคำโบราณเพิ่นว่าปลูกในอันที่เฮาจูดเฮาเผามันสิงามเพิ่นว่า ปลูกลองเบิ่งพี่น้อง เผือกเอ้ยเอาให้ อันนี้ก็ปลูกในตีนสระพี่น้องเอ้ย ทางใต้สุดนะ ด้านสวนนี่แหละ เปรียบเทียบกันอันใดสิงามพี่น้อง ในหลุมที่เฮาเผาตอแล้วก็ในดินธรรมดา ดินใหม่ก็ว่าแม่นดินจกสระนะพี่น้อง ปลูกได้ห้าหลุมพี่น้องเอ้ย ในอันตีนสระนี่ ตัดหญ้าไปนำพี่น้อง เตรียมปลูกหมากหุ่งหมากแหวหั่นแหละ หมากเขียบน้อยนาหมู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลูกน้องบ๊อบบี้ ตัดแล้วก็เก็บกวาดเอาไปให้งัวพี่น้อง ชายเพิ่นเก็บใส่ล้อ หญ้าหกแฮง Yaisom ก็มาตัดอันนี้มันแก้วพี่น้อง หรือว่ามันเทศ มันหวานญี่ปุ่นนั่นแหละพี่น้อง อันนี้แดงในเหลืองนี่สิไปปลูกในคูสระคือกันพี่น้อง แดงในเหลืองนะ แดงในส้มนะพี่น้อง มันหวานญี่ปุ่น ภาษาบ้านก็มันแก้วพี่น้อง แล้วอันนี้ก็คือแดงในขาวพี่น้องนี่ ตัดไว้ บ่แม่นหยังเพิ่นสิตัดจัดการหญ้าแถวนี้ แต่ก่อนว่าสิอันคุมหญ้าไปแล้ว หญ้าคุมจ้อยพี่น้องเอ้ย หญ้าคุม อากาศร้อนเนาะ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้หดน้ำพร้อมเด้ ช่วงหนึ่งมันเหี่ยวเนาะ มัดหญ้าพัดบ่เหี่ยวจักเทื่อ หญ้าพัดแฮงงาม โอ้ย เมื่อย ทนแท้ๆ หญ้า ปลูกในสระเลยพี่น้องเอ้ย วางกึ่งกลางเลย Yaisom อันนี้นะ เอายอดมันวางกึ่งกลางแล้วก็เอาดินถมพี่น้องเอ้ย กลบถมไปเลยค่ะ ปลูกง่ายๆพี่น้องปลูกทิ่มไว้ เราอยากกินหยังก็ได้กินนะพี่น้อง ปลูกไปปลูกมาแบบฝนตกพี่น้องเบิ่งเอาฝน แห้งขนาดเลย ยังบ่ทันแล้วซ้ำเลยปลูกมันเขียว <laughs> เอ้ย ไปเขาบ่เป็นฮะนี่ ไปทอดเกิบบูทพี่น้อง หรือรองเท้าบูทนะ <laughs> โอ้ยพูดแล้ว ปลูกเสร็จแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งเลยทางหน้าเทิงก็ได้มันขึ้นไปบ่ได้เลยพี่น้อง